โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา สินค้าคงคลังหรือสินค้าคงเหลือจัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนที่ธุรกิจพึงมีไว้เพื่อให้การผลิตหรือการขายสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่น การมีสินค้าคงคลังมากเกินไปอาจเป็นปัญหากับธุรกิจทั้งในเรื่องต้นทุนการเก็บรักษาที่สูง สินค้าเสื่อมสภาพ หมดอายุ ล้าสมัย ถูกขโมยหรือสูญหาย นอกจากนี้ยังทำให้สูญเสียโอกาสในการนำเงินที่จมอยู่ไปหาประโยชน์ในด้านอื่นๆ
โดยทั่วไปสินค้าคงคลังในภาคอุตสาหกรรมจะมีอยู่ 3 รูปแบบหลักๆ ได้แก่ 1. วัตถุดิบ คืออะไรก็ตามที่เราซื้อมาจากซัพพลายเออร์ โดยทั่วไปแล้ววัตถุดิบจะมีสภาพคล่องมากกว่าสต็อกคงคลังในรูปแบบอื่น ดังนั้นหากเราเห็นบริษัทใดจัดเก็บสต็อกวัตถุดิบมากกว่าสต็อกในรูปแบบอื่น เราก็จะสามารถอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง 2. งานระหว่างกระบวนการ คืองานที่ค้างอยู่ในขั้นตอนต่างๆในกระบวนการผลิต ตัวอย่างเช่น ชิ้นส่วนของเสื้อผ้าที่อยู่ในขั้นตอนการตัดเย็บ โดยทั่วไปแล้ว งานระหว่างกระบวนการจะมีสภาพคล่องต่ำที่สุด 3. สินค้าสำเร็จรูป คือสินค้าซึ่งผ่านขั้นตอนต่างๆในกระบวนการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวอย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ โดยทั่วไปแล้วคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าการจัดเก็บสต็อกในรูปแบบของสินค้าสำเร็จรูปดีที่สุด แต่ในทางปฏิบัติแล้ว หากสินค้าเป็นที่ต้องการของลูกค้าจริง สต็อกสินค้าสำเร็จรูปจะมีไม่มากนักเนื่องจากว่าในทางปฏิบัติจริงแล้ว สินค้าสำเร็จรูปไม่ได้มีสภาพคล่องสูงอย่างที่เราคิดกันจริงครับ
การจัดเก็บสินค้าคงคลังในองค์กรต่างๆ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ก็ต้องเก็บในปริมาณหรือระดับที่เหมาะสม ไม่น้อยเกินไปจนขาดสต็อก และไม่มากเกินไปจนเกิดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บที่ไม่จำเป็น ดังนั้นองค์กรควรจะจัดเก็บสินค้าคงคลังให้มีความเหมาะสม และปลอดภัยมากที่สุด
สำหรับการผลิตในแต่ละรูปแบบควรจะจัดเก็บสต็อกในรูปแบบไหนจึงจะเหมาะสมกับองค์กรเรามากที่สุด 1. การผลิตตามสั่งหรือ make to order คือการผลิตที่เริ่มสั่งวัตถุดิบและทำการผลิตหลังจากได้รับออเดอร์จากลูกค้าแล้ว ซึ่งจะทำให้ลูกค้าต้องเสียเวลารอนาน 2. การผลิตเพื่อเก็บสต็อกหรือ make to stock คือกระบวนการผลิตที่ผลิตสินค้าสำเร็จรูปเก็บเป็นสต็อกไว้เพื่อรอขายให้กับลูกค้า ซึ่งก็จะทำให้ลูกค้าได้รับสินค้าอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่ควรจัดเก็บสต็อกในปริมาณที่มากเกินไป เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของสภาพคล่องและความยืดหยุ่นของสินค้า เนื่องจากลูกค้าอาจไม่ต้องการสินค้าหรือสินค้าอาจจะล้าสมัยได้ครับ
เพราะการทำธุรกิจในปัจจุบันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ทั้งจากการแข่งขันระหว่างคู่แข่งทางธุรกิจ และจากความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการจัดเก็บสินค้าคงคลัง จึงไม่ควรพิจารณาแต่ความพร้อม และความรวดเร็วในการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าเพียงอย่างเดียว แต่ควรพิจารณาองค์รวมแบบบูรณาการ ถึงปัจจัยความเสี่ยงด้านอื่นๆ เข้ามาประกอบด้วย สนับสนุนรายการโดยทาทาซีนอนใจแอน